สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แอนกะสิพาเข้าป่าเนาะจ้ะเนาะ สิพาไปหาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ พาไปเก็บเห็ด เห็ดร่มจ้ะ แอนสิเอาไปผัดกะเพราแล้วก็ไว้แต่ตำแจ่วเนาะจ้ะเนาะ ไปเก็บนำกันจ้า นี่พ้อเลยจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ ส่ำนี้ ฝรั่งเขาบ่มักกินขามันเด้อ แต่ว่าแอนเนี่ยสิเอาไปตำแจ่วแล้วก็ผัดกะเพราจ้ะ แซ่บๆ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง ตัดขาไปนำจ้ะ ฝรั่งเขาบ่ค่อยกินขาดอก เขาถ้ากินดอกบานๆ เขาไปชุบแป้งเลยจ้ะ แต่ว่าไทยสไตล์ของเฮาเนี่ย เอาไปหาดัดแปลงได้หลายเมนูจ้ะ มักคักเด้อ เห็นดอกตุ่มๆ อยู่พี่น้อง เนี่ย มีแต่ขา <laughs> ฝรั่งเขาตัดดอกไปแล้วจ้ะ แต่ว่าแอนน่ะมักขา เฮาสิเอาไปผัดจ้ะ เนี่ย แซ่บ ดอกนี้กำลังบานอยู่ แซ่บเลยพี่น้อง แอนน่ะตัดไปทั้งขาเลยเด้ แต่ว่าฝรั่งเขาตัดน่ะ เขาบ่เอาขาไปนำจ้ะ แอนจะเอาไปเอาผัดกะเพรากับตำแจ่วจ้ะ เนื้อมึงเนี่ย ยังก็สิบ่แซ่บมึงนะพี่น้อง เนื้อเขา ขาเขาแน่นแฮงนี่ เอาไปนำ เสียดาย สิไปล้าง ดอกกำลังงามเลยจ้ะ นี่คือเห็ดร่มจ้ะ เพราะว่าลักษณะเขาคล้ายๆ ร่มใช่ไหมจ้ะ ไปเก็บกันต่อจ้ะพี่น้อง พ้ออีกดอกแล้วพี่น้อง ข้างทาง เขากำลังออก เขากำลังทำเชื้อจ้ะ อุ้ย สองดอกคุณตัวพี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่ง ทางก่อนเห็นปะ ดอกหนึ่งตรงนี้ นี่ดอกหนึ่งตรงนี้ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดร่มนี่ ปีนี้ออกหลายอีหลีจ้ะ เก็บอีกดอกหนึ่ง เห็ดร่ม อุ้ย กล้องบ่โฟกัสให้เลย อุ้ย มันมาคักแท้พี่น้อง ดอกจุๆ โอ้ย มักคักพี่น้อง พวกดอกจุ่มๆ จั่งซี้แหม โอ้ย ไปตำแจ่วกับผัดนี่แซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังงามพี่น้อง กรุบกริบกรุบกริบเลย ตอนนี้เอาไปผัด หลายคักจ้า มื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นก็ยังสิเข้าใหม่ เข้ามาเก็บใหม่จ้า ออกไปก่อนจ้า มื้อละชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวสิไปย่างเลาะๆ ลงไปเบิ่งว่ามีเห็ดร่มอีกบ่จ้า ตัวนี้เริ่มเฒ่าจักหน่อยแหละ บานชุบแป้งทอดนี่ ชุบไข่แล้วก็แป้งทอดนี่ โอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง นี่ กำลังบานงามเลยจ้ะ อุ้ย เต็มตะกร้าเลยตัวนี้ หนักบักอันนี้นะ <laughs> ย่างลงไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เพื่อพ้ออีก ตัวนี้เริ่มเฒ่าจักหน่อยแหละ บานชุบแป้งทอดนี่ ชุบไข่แล้วก็แป้งทอดนี่ โอ้ย แซ่บเลยพี่น้อง นี่ กำลังบานงามเลยจ้ะ อุ้ย เต็มตะกร้าเลยตัวนี้ หนักบักอันนี้นะ <laughs> ย่างลงไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เพื่อพ้ออีก เดี๋ยวตัวนี้จะถอนไปทั้งรากเลยจ้ะ แล้วจะเอาไปแช่น้ำไว้จ้ะ ให้เขาบานอีกนะจ้ะ มาถึงบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้สิมาแยกอันเกาลัดกับอันเห็ดจ้ะ บ่ได้อันขูดจักเทื่อเด้พี่น้องเอ้ย ว่าสิปอกเปลือกก็ยังบ่ทันได้มีเวลาเฮ็ดอยู่แหมจ้ะ แล้วสิแยก เดี๋ยวจะเอาเห็ดออกมาเบิ่งก่อน ดอกนี้งามงามพี่น้อง ดอกน้อยๆ จั่งซี้ ผัดแซ่บจ้ะ อันนี้เห็ดปวกฝรั่ง แก่หมดแล้วพี่น้อง ของแซ่บ อันนี้ก็เอามาตำแจ่วแซ่บคือกันจ้ะ เกาลัดทับ กำลังเป็นตาแซ่บพี่น้อง เห็นบ่ บานกำลังงามเลย นี่เห็นบ่ กำลังงามเนาะ นี่คือเห็ดร่มจ้ะ แต่ว่าชื่อภาษาอังกฤษแต่ละประเทศเขาก็สิออกเสียงบ่คือกันเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าภาษาอันไทยที่อันเก็บเห็ดก็คือแบบว่าเห็ดร่มเนี่ย เห็นบ่ เขาคือฮ่มบ่ <laughs> โอ้ย มักมักมักพี่น้อง มีแต่ดอกน้อยๆ โดนใจบักคักเลย ดอกน้อยๆ นี่ล่ะแนวแซ่บ นี่ ฝรั่งตัดขาถิ่มไว้ ก็ไปเอามาพี่น้อง แซ่บ ตำแจ่วแซ่บ นี่ ขาหลุดก็ยังเอามาอยู่พี่น้องแหม อันนี้เห็ดปวก เห็ดปวกฝรั่ง แซ่บคือกันจ้ะ อันนี้คือเก็บมามื้อนี้จ้ะ ที่เข้าป่าที่อันทำวิดีโอให้เบิ่งนี่นะจ้ะ ตัวนี้ โอ้ย เหี่ยแล้ว นี่จ้ะ พ้อ โอ้ย พ้อพอดีเลย มีแต่ดอกอันเป็นตาแซ่บของพี่น้อง นะ อันที่เก็บมาได้เมื่อวานจ้ะ ที่ส่งรูปให้เบิ่งในไอ้เพจนี่จ้ะ ตัวนี้ของเมื่อวานจ้ะ เนี่ย เนี่ย โอ้ย นี่ล่ะตำแจ่ว ตำแจ่วแท้ๆ ออกมาได้หน่อยๆ หนึ่งเด้อจ้ะ เนี่ย เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ช่วงนี้ก็สิมีแต่อันคลิปเห็ดกับอันคลิปอันเกาลัดป่านี่ล่ะจ้า ช่วงนี้จ้ะ แล้วเบิ่ง เฮาสิไปเก็บเบิ่งว่าเห็ดแต่ละช่วงเนี่ยเขาอันมีอิหยังแหน่จ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บเห็ดผึ้งทรายต่อจ้ะ เขากำลังออกจ้ะตัวนี้ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นำเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า